ค่ะน้องข้าววางมารีวิว ของเล่นคอโต
เป็นรถ
เอโล
เป็นรถมีอะไรบ้าง เปิดออกมาแล้ว ดูสิ
แต่
โอ้ โอ้ว้าว เปิดออกมาก็จะมีรถเลย
ในนี้มีรถนะ
อันนี้มีรถด้วย โอ้ อ๋อ เล่นอย่างนี้ อ่า วู้ โอ้ โอ้โห มันจะมีข้างหลังนี่ข้างหลังเอาไว้กด ใช่ไหมคะ นี่ เขามีอะไรให้อีก มีการ์ดใช่ไหม ไหนการ์ด นี่การ์ดเอาไว้เสียบตรงไหน เสียบง่ายๆอ๋อ
อันนี้ทีวี
อ๋อ เป็นทีวี
อันนี้ทีวีของลูกหมาให้ดู
อ๋อ ให้ลูกหมาดู ให้ลูกหมาดู
เขาดูแลหมา
ให้ลูกหมาดู
วันนี้มาดูแลหมาตรงนี้อ่ะ
อ๋อ อันนี้ไว้ดูแลหมา
วันนี้มา เป็นของเล่น
อ๋อ เหรอ อ๋อ เป็นอย่างนี้เหรอ
ตรงนี้มีแค่ขุดตั้งปูตรงนี้ด้วยนะ
กดแล้วมันเป็นยังไง คือกด ตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นเสียงเปิดแน่ดอ่ะ แน่ดออกมา พอกดครั้งที่สองเป็นเพลงอะไร
เลยเป็นเพราะกู
ใส่เข้าไปก่อน เดี๋ยวจะเล่นให้ดูว่ามันเลื่อนลงมายังไง
อาหารแม่ต้องตำความหมออ้าวแม่ทำปี
จริงเหรอ
ไม่ต้องทำแบบนี้แม่
แล้วเราก็จะไปกดข้างหลังตรงนี้ ใช่ไหม
แต่
กดข้างหลังตรงนี้ ไหนลองกด เอ๊ะ กดอันนี้แล้วมันจะไหลออกมาใช่ปะ
แม่ลองฟังลูก
โอ้มีตัวยุ่งหนึ่งตัว <laughs> ไหนกดเด้ให้มันไหล โอ้ นี่ไง อีกตัวหนึ่ง อีกตัว
ตัวนี้
เอ้ย วาย หงายหลังเลย
ใจเหรอ ตายโล
ตลก กดสีขาวแล้วมันจะเป็นเพลงด้วยไหมอ่ะ ว้าว โอ้ เป็นเพลงด้วย สุดยอด
เขาพูดภาษาจีน
อ๋อ แต่ว่าอันนี้มันเป็นของภาษาจีน
มันมีไปภาษาจีน
อ๋อ จริงด้วย เป็นป้ายภาษาจีน
อันนี้ ตะเปียของรถอันนี้ตะเปียรถ
ทะเบียนรถ อ๋อ มีทะเบียนรถด้วย
อันนี้เลขสี่
อันนี้ก็Pow Patrolนะ
แบบที่มันเป็นตำรวจเหรอ
ปัง ใช่ ปัง
ที่มันเป็นตำ
อ๋อชอบไหม ชอบของเล่นไหม โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ ไปเล่นก่อนนะ บ๊ายบายยัง บ๊ายบาย หันมาสวัสดีด้วย สวัสดีครับยัง
สวัสดีค่ะ
ค่ะ